นำภาครัฐมีคณะผักข้าขานกลุ่มบ้านที่สามนาพวกพร้อมด้วยองค์การปกครองบ้านเฒ่าแก่แนวโฮมรวมถึงแขกทางภายในและต่างประเทศพร้อมด้วยพ่อแม่ประชาชนบรรดาเผ่าชาวพุทธนิกชนที่เป็นเจ้าภาพเจ้าศรัทธาพิเศษมีเจ้าศรัทธาใหญ่จากประเทศใกล้เคียงคือประเทศไทยมีท่านนางหทัยนัทนภัสสอนไสอนันต์ท่านจรัญงามเลิศพร้อมด้วยคณะทีมงานที่เดินทางมาจากกทมประเทศไทยและบ่าวเอื้อโคตรสมบัติเฮียอุ้ยสายคำผ้าเจเนาสายคำผ้าพร้อมด้วยทีมงานได้พร้อมกันร่วมพิธีสมโภชพระพุทธรูปที่พุทธสิมมาบ้านนั้นน้องผือและวางศิลาฤกษ์การก่อสร้างเจดีย์ญาฐานนาและญาคู่ทิศไข่อย่างกับกันนั่นเองซึ่งบรรยากาศของงานแมนเต็มไปด้วยความเบิกบานม่วนซื่นเนื่องจากเป็นบุญปางใหญ่ของชาวบ้านนั้นน้องผือก็ว่าได้ซึ่งภายในงานแมนมีหลากหลายกิจกรรมที่สำคัญน่าสนใจเช่นกิจกรรมทางด้านศาสนาฮีตของประเพณีซึ่งได้มีการทำพิธีบวงสรวงและชมการแสดงศิลปะวรรณคดีจากน้องนักเรียนโรงเรียนมศนาพองติวและนาพวกจากนั้นก็ได้มีการวางศิลาฤกษ์การก่อสร้างหอเจดีย์ญาทานนาและญาคู่ทิศไข่ซึ่งทั้งสองแมนเป็นอดีตเจ้าอาวาสวัดศรีบัวบานบ้านนั้นน้องผือและพร้อมนี้ก็ยังมีการแห่บวชนาคพร้อมทั้งได้มีการสมโภชพระพุทธรูปตลอดคืนและอื่น
เนาะก็ถือว่าข้าพเจ้าในนามประธานในการจัดงานบุญในมื้อนี้เนาะถือว่าจุดประสงค์บุญนี้ก็ถือว่าบุญสมโภชพระพุทธรูปเนาะภายหลังที่ได้การก่อสร้างหรือว่าปฏิสังขรณ์ พุทธสิมาหลังเก่าเนาะคืนใหม่ได้สำเร็จแล้วเนาะก็ได้มีการสมโภชเนาะทั้งพิธีทั้งศาสนาก็แม่นเนาะอิงใส่ฮีตของประเพณีที่เฮาเคยจะตั้งปฏิบัติกันมาเนาะรายการของบุญมื้อนี้เนาะตอนเช้าก็ถือว่ามีการบวงสรวงเนาะต่อมาก็ถือว่ามี การวางศิลาฤกษ์เนาะถือว่าเฮ็ดหอเจดีย์ของญาพ่อนะแล้วก็ ญาครูไข่เนาะที่เจ้าอธิการวัดที่ร่วมเราขับคันไปในเมื่อก่อนเนาะก็ถือว่าตอนแรกก็มีการสมโภชพระพุทธรูปเนาะงานนี้เกิดขึ้นได้เนาะก็ย้อนเนาะท่านนางหัตถนัทนภัสสรไสยอนันต์ที่ได้เอื้อเพื่อเพื่อแผ่ช่วยเหลือสุญูเนาะเฉพาะพุทธสิมานี้เนาะก็มีคุณจรัญงามเลิศเนาะแล้วก็เบ้าเอื้อโคจสมบัติและนะหันก็มีครอบครัวของเฮียอุ้ยเนาะทั้งเจเนาเนาะสายคำพาที่ได้อุดหนุนช่วยเหลือเนาะถือว่าทั้ง ท่านนางหัตถนัทเนื้อว่าทั้ง คุณจรัญงามเลิศเนาะถือว่าได้ประกอบส่วนนั่นแหละเนาะสุกอยู่เฉพาะการปฏิสังขรณ์นี้มูลค่าหนึ่งล้านสองแสนบาทเนาะก็ถือว่าบ่ธรรมดาถ้าว่าขาดเพิ่นในมื้อนี้ก็ถือว่าเป็นเจ้าศรัทธาเฉพาะบวชนาคเนาะปัจจุบันนี่พวกกำลังแห่นาคมากำลังสำเร็จเสร็จสิ้นเนาะดังนั้นเนาะในนามการจัดตั้งเนาะก็คือพ่อแม่ประชาชนชาวบ้านหนองผือก็ขอแสดงความหูบุญคุณแสดงความขอบขอบใจไปยังเนาะท่านนางหาธนัทนภัสสรแซ่นั้น คุณจรัญงามเลิศพร้อมด้วยเนาะคณะที่ได้เดินทางมาแต่พุ่นได้พี่น้องดังพี่น้องฝั่งครัวเนาะได้เดินทางมาแต่กทมเนาะกรุงเทพมหานครถือว่าเพิ่นห้องก็ได้มาฮอดจอดถึงเนาะเป็นครั้งที่สองที่เพิ่นได้มาเยี่ยมยามถามข่าวพี่น้องเนาะทางนาหนองผือก็ขอแสดงความหูบุญคุณแสดงความขอบคุณขอบใจฮะและเนาะที่ท่านเพิ่นได้ได้ตัดสินใจเนาะก็ได้ประกอบส่วนวัตถุปัจจัยต่างๆเข้าในการบูรณะปฏิสังขรณ์วัดวาศาสนาทางนาหนองผือก็แสดงความขอบใจเนาะกับหูบุญคุณเนาะกับอวยชัยพรทั้งเพิ่นให้อยู่ดีมีแห้งสุขภาพเข้มแข็งเข้มแข็งฮะแหละเนาะถือได้ขายมานเนาะทำธุรกิจการงานหยังกะขอให้เจริญรุ่งเรือง
ในนามก็เจ้าภาพนะครับที่มาร่วมกับท่านไพวัน ก้องมณีแล้วก็กับพี่น้องชาวบ้านหนองผือที่ได้บูรณะพระอุโบสถก็ก็มาช่วยร่วมกันทั้งหมดนะครับแต่ว่าจุดมุ่งหมายก็คือว่าอยากให้ให้โบสถ์ที่นี่สำเร็จตามที่ทางชาวบ้านต้องการแล้วตอนแรกบอกไม่มีพระประธานก็มาช่วยแล้วก็ทุกอย่างก็ค่อยๆค่อยๆเพิ่มมาจนจนสำเร็จลุล่วงครับอย่างน้อยวันนี้ก็เพื่อทำนุงพระพุทธศาสนาทั้งฝั่งไทยฝั่งลาวให้ให้เจริญรุ่งเรืองต่อไปครับอย่างน้อยก็เป็นสมบัติของของชาติของศาสนาต่อไปให้คนรุ่นหลังได้ได้ได้ใช้อย่างน้อยก็ให้พระภิกษุสงฆ์ได้ทำสังฆกรรมในที่นี้ให้เป็นบริสุทธิ์นะครับทุกอย่างก็ยินดีมาที่นี่ครับก็ขอขอบคุณทางพี่น้องชาวบ้านนาหนองผือทางพ่อบ้านทุกทุกคนเลยครับที่ให้โอกาสทางเบาเอื้อทางผู้ใหญ่ทุกๆคนนะครับที่ได้เอ่ยชื่อท่านก็ดีไม่ได้เอ่ยชื่อก็ขอขอบคุณทั้งหมดเลยครับขอขอบคุณครับ
บัดว่าแต่แท้แล้วมันเป็นไงนี่
ทั้งหมดนี่ก็เพื่อเป็นการเสริมขยายและรักษาไว้ซึ่งมูลเสื้อฮีตคองประเพณีอันดีงามของชาติที่เคยสืบทอดและปฏิบัติกันมา
อ่าใครอยากชุกโย่ลูกหลานแล้วเอามาทางนี้เด้อมาป้อนทางนี้เนาะชุกโย่ร่วมเพิ่นว่าเนาะ อ่ะเนาะเพิ่นให้พิเศษตืมเด้อเนาะ สำหรับครูสอนว่าสั่นสอนฟ้อนเนาะ ภายหลังแล้วนี่ก็ถือว่านักเรียนหรือว่านักฟ้อนเนี่ยเข้ามา ทีละคนเราออกไปเลยเนาะ ท้ายสุดก็คือครูสอนเพิ่นว่าเนาะทั้งผู้หญิงเพิ่นให้พิเศษว่าสั่นเนาะ ก็เพื่อตอบแทนเด้อเพื่อซุกยู่เนาะ ครูหัดครูสอนฟ้อนนั่นแหละว่าสั่นเนาะ หาจบแล้วเขาทีละคนลูกหลานเนาะเอาหัวแถวมาเลยเนาะแล้วตอบแทนกันเนาะไปเลยลูกหลานเออพี่พี่บอยกลับหลังเออมันจะย้อนกลับไปพูดเลยเออนั่นแหละ
ถือว่าจบไปหนึ่งผลงานเพลงนะพี่น้อง ถือว่าเพิ่นฟ้อนเสร็จก็ถือว่าเพิ่นมอบให้ อ่า มอบ อ่า ปัจจัย เอ้ย ไม่ใช่บ่แม่นมอบปัจจัย
เอาอันนี้ก็ถือว่าแซมเนาะ
หยังทิปโอ๊ยเว้าผิดเว้าถูกเด้อพี่น้อง
แซมหน้าน้องพื้นและแซมของเมืองอีกว่าสั่นได้ขึ้นไปแข่งขันอยู่เมืองสองคอนเนาะก็ได้แซมมาเพิ่นว่าแซมมันมาใหม่ๆได้เนาะก็ถือว่ามื้อนี้ก็มาฉลองแซมเพิ่นว่าเนาะ
คนละยี่สิบบาท อ่า โอเคพี่น้อง
เอาก็ขอแสดง